ไม่แน่ว่าเลนน่ะจะสามารถคุมฉันได้ แม่สาวคาราเดะที่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงให้พระเอกเข้าใจเนี่ยเธอก็ได้บอกไปนะครับว่าเออจะพูดยังไงดีนะแต่ฉันเนี่ยก็แบบว่าครั้งแรกที่ได้เจอเลนน่ะก็
สวัสดีครับ จักโมงแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นเวลา
สิบโมง
รู้สึกแบบว่าแป๊บๆอย่างกระโดนไฟฟ้าแน่เนี่ยเนี่ยตรงหัวเนี่ยเหมือนโดนไฟฟ้าแป๊บๆเลยคนคนนี้น่ะคิดว่าถ้าเป็นเลนต้องคุมฉันแน่ๆเลย
สิบโมง กำลังสิถึงบ้านน้องฟิล์มนะครับ
ซึ่งนั่นน่ะก็เพราะว่าคนที่สามารถคุมเผ่าพันธุ์ภูตแมวแบบเราได้ในโลกนี้น่ะมีเพียงหยิบมือเท่านั้นเอง
โอ้ ถ่ายคลิป
เพราะงั้นเนี่ยเลนน่ะต้องเป็นคนที่สุดยอดแน่ หลังจากนั้นแม่สาวคาราเดะก็ได้ทำหน้าตาสดใสพร้อมกับเธอก็ได้พูดนะคะว่านี่เลนนายน่ะลองคุมฉันดูไหม
มีแต่คนนอน โชเฟอร์ยังบ่ทันได้นอนนะครับ
พอหนุ่มเลนที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้คิดในใจนะคะว่าถ้าเราสามารถควบคุมเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งได้เนี่ยมันจะเสริมความมั่นใจกับเราได้แค่ไหนกัน
บ่แม่นหยังเดะถ่ายก่อนเวลาไปฮอดเรือนแล้วมันจั่งจะได้แปดนาทีไวไว
ฮะ
นะ พอเหตุการณ์แบบตอนนั้นฉันน่ะไม่อยากจะเจอมัน
ฟังไม่ดี
อืม
อีกแล้วขอเพียงมีเผ่าพันธุ์สุดแกร่งอยู่
มันแม่นทางบ่น้อนี่น้อ
แต่ว่าน่าเสียดายไม่ใช่เพราะเป็นเผ่าพันธุ์สุดแกร่ง
มันแม่นทางอยู่บ่ฟุก
แต่ว่าเราน่ะอยากจะสนิทกับคาราเดะมากกว่านี้ต่างหากล่ะ
แม่น
เมื่อเป็นเช่นนั้นเพก็ไม่รอช้าทำการตอบตกลงไปนะคะว่ามันเนี่ยจะลองดู
ตา
เรามา
และแล้วแม่สาว
ทางมันพามาบ่
มันพามา
เรามา
มาสามมาเจอที่สามหรือทางบ่คือกันจักเทื่อ
มาสามเทื่อบ่ได้มาทางเดียวกันจักเทื่อ
แปลว่า แปลว่าทางเข้าบ้านบักฟิล์มมันมันเข้าได้หลายทางอยู่
แม่นบ่ได้หลายทาง
อันนี้มาทางป่าทางสวน
ถนนใหญ่อยู่มันลัดมันลัดมันลัดมัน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 
อ๋อ
เอ้ยผักชี ตัวกินกับ ก้อยปลา
ผักชีหยัง
ชีลาว
ผักชีน้ำ
ผักชีลาว
ผักชีน้ำ
ผักชีเขา จะคลิปจะคลิป
เห็นละ
เดี๋ยว
เยี่ยม
พอแล้วครับพอแล้วครับ ถึงแล้ว บ้านของ พระเอกฟิล์ม
อีกจักนาทีเนาะสองนาที
แล้ว
คือจั่งหน้าไข่อ๊อเปาะขึ้นจักหน่อยเดะล่ะ หน้าบวมบวม
ไผ
ฟิล์ม
แม่
กินข้าวแซ่บบ่
กินข้าวแซ่บ
เดี๋ยวนั้นมันพามามันเข้าทางพุ่น จี พี เอส น่ะ แล้วก็เลี้ยวเขาเลี้ยวเขาลงเขาซอยนี่
อ๋อ จะถึงแล้วนะครับจะถึงแล้ว
เลี้ยวซ้าย
ตื่นเด้อชัยบูรณ์
พี่เปามาฮอดแล้วล่ะเนาะ
พี่เปาน่าจะมาฮอดก่อนเราแม่นบ่
อ๋อมันหอดก่อนแล้ว
บ่ เอ้า คือไวกว่าเรา อั่น เราคือไวกว่าเลา อั่น ห่าลางเทื่อ นี่ไง นี่ไงถึงแล้วครับ
อืมไปจอดเทิงเดินเรือนเขา
นี่
บ่
รถมารถเพิ่นออกมันจั่งสิไว้ง่าย
เออ
แม่นเพิ่นก็จอดเข้าซอยซอยนั้น
รถไฟรถพอกฟิล์มตอน
แม่น
เพียเพิ่นออก
เพิ่นจั่งบ่ได้ย้ายนะ
ก็จังบ่ได้ยาก
เออเดี๋ยวยังไงยัง
โอเค
ตอนนี้ก็สะดวกสุดเลย
บ่พี่ปอเลาก็จอดเทิงเรือน
อืม
โอเค ขวัญ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ขอบคุณครับ
ถึงแล้วเอ้ยทำหน้าที่ก่อนนะ ไปซื้อโทรศัพท์ขึ้นมา พี่ทายมานำทางเดี๋ยวสามนาทีแล้วอีกนิดเดียว พ่อกับแม่สวัสดีครับใส่ละเจ้าของวัน เอาโอ้ผมมาก่อนพี่ปอตัวนี้
โอ้ยหลับจน
เฮ้ย
เรียบร้อยบ่กวนมันดอก
เอ็นดูปะครับ
อืมน่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มันสิไปยิ้มก็บ่บอกเด้เป็นหยัง
จะเป็นยัง
ไปไหมไปเลือกไหม
บ่
ไปขี่รถกับมาไหม
บ่
ครับเอ้ยเอาขึ้นยุบกล่องแล้วนี่
ตัวมันขาย
เอาขายแล้วบ่
มันสิขายขายแล้วบ่
โอ้
อืมเอายุบไว้เฮ็ดหยัง
เปิดประตู
น้องนอนอยู่นะครับ มีแต่คนฝากกอดสิกล้ากอดกันบ่ล่ะสิกล้ากอดบ่ล่ะฟิล์ม
เป่ามันบ่ติไอ้หอดก่อนขนาดว่าจอดกินข้าว
นี่กอดสองตัวนี้ได้ปะครับ
สวัสดีครับผู้ใดนี่มาหอดห้องนี่มาแบบว่าเสื้อไผ่ผมยังผมมาสีเสื้อไผ่ก็เสื้อไผ่ผมครับ
หอดก่อนใช้ตอนหลับ
ไปนั่งรับเลยรับไปว่าหันเราสิ
นอนจะงีบ
แม่แม่ว่ากอดน้องให้เบิ่งเนี่ย
กินข้าวกินยา แล้วกอดน้อง
โอ้ฮะฮะ
กอดแล้วได้อครับดิ
ก็แล้วก็แล้ว
เอ้ยก็เป็นหนาบวมๆวะ
ไป
กินข้าวแซ่บบ่
บอกพี่ บอกฟิล์มหรือข่อยบอกฟิล์มหรือข่อย
ไปถึงอีก แต่ก็หรือเปล่า
เอาเจ้าเอาอันอัน
นี่เดี๋ยวเอา
โอ้ย
กอด
คิดจังว่า
<laughs>
กอดน้องแน่นๆ
เอามึงได้คลิปบ่
ทายตัว
อันไอ้เจ้าโทรศัพท์ไอโฟนมาสิ
เอา
เอ้ากระชาติอยู่หั่นดิ
ก็ชาติอยู่หันมันหาบ่
เออ
โอ้เห็นโทรศัพท์บ่เนาะ
ไปหาแม่กระชาติอยู่
เอา ไปก่อนแล้ว หอมแก้มพร้อม ครับพ่อ เอาไปหาผมมาพอดอันก่อนพี่เป่าหาลังเทือแม่ เอามาแล้ววะครับ เห็นเราไปมันกระชาอยู่หันตัวละ
เห็นแล้ว
พี่เป่ามาไป
เอาพี่ปอมันมาเตะ
เอามานี่เด พี่เปาก็มาถึงแล้ว <laughs> นอนหลับ
ครับ ข้อยหลับไปสามมื้อนี้นอนสามเทื่อ แล้วก็ตื่นใหม่
อืมดีแล้ว นอนแล้วก็ตื่น
นอนหลายๆ
กินข้าวแล้วนอน
บ่ทันกิน
นอนกิน
เนี่ยว่าซื้อมาบ่ทันกินอยู่นี่
ไปกินข้าว
<laughs>
ลุกไป ไป
ไป
ไปกินข้าว เจ้าลุกเออ ไปโคตรลุกกินข้าว
น่ะ
มึงคือสิบ่กินเป็นน้ำเทื่อ
โอ้ย
เพิ่งกินมา
มาแล้ว
จ๊ะเอ๋ ครับ
เอาเรียนเชิญนะ
อ่ะเชิญนะครับคือจะว่าเป็นเป็นบ้านเจ้าของนะครับ
อื อ
นี่
เอากล่อง
เออเออเออ
มากอดอีหยังยะหล่อน
คิดฮอดเนาะก็ให้กอดแหน่
หอดแล้วหนากับท่านนางบืนว่าสัน กูสิปลูกอีหนึ่งกับมิดซีรี
เอ้า ขอยว่ามันอันเจ้าสิมาหอดก่อนข่อยได้พี่เปา
เอายึดเตย อะไรเดียกันเนี่ยน่ะ
บ่ข่อยจอดกินข้าวอยู่
แป๊บเดียวพี่เปา
พี่กระจายกินข้าวนะ
เอาบ่
นาทีหนึ่งนี่ละมั้งพี่เปามาฮอด
สวัสดีสตรึกสตรึก
ไม่ใช่เปียว
เอาถ้ากินข้าวไปอิ่มเหรอวะ
กินแล้วครับ
แม่กิน
มีแต่สิล้างหน้านอนแล้ว
ไก่ย่าง
นางงานน้อยค่ะแม่
กินอันนี้กี่เทื่อไหมเพิ่นเฮ็ดหยังเข้าไป
แม่เฮ็ด
แต่
ขนมจีนพู้นเดะกำลังจะออกมา
น้ำกิน
เอาไปนี่ยังโทรศัพท์ก็ต้องถือแบบนี้
เอาสิว่าไงสั่นเธอถือในสั่น
เอ้าบ่ถือก็ได้ครบแปดนาทีแล้ว